มาทำอะไรจ๊ะ
มาซื้อกาแฟ
แจกพิกัดร้านกาแฟที่เราเป็น เอฟ ซี ตัวยง
นุสลาวิลเลจสี่เดี๋ยวเข้ามาซอยฝั่งซ้ายมือหลังที่หกนับไปเลยจ้า เป็นร้านหนึ่งในดวงใจเลย
คาเฟ่ลับที่เราตามกินมานาน
เช้าอันสดใสได้กาแฟสักแก้วคงดี แต่มีเมนูเด็ดกว่านั้นอีกที่ร้านนี้
ใครรู้บ้างเมนูเด็ดที่เราว่าคืออะไร ลองทายกันดู ชิโอปังหรือขนมปังเกลือเมนูเด็ดที่เราชอบ ถึงขั้นต้องซื้อไปตุน
เมนูโปรดของคนข้างๆ กินด้วย อย่าดูดเยอะ อย่าหวงได้ไหมอ่ะ มันอร่อยอ่ะโหน่ากินมาก อันนี้ได้มากินที่ร้านแบบได้นั่งกิน ปกติซื้อไปแล้วไปอุ่น ว้าย อร่อย อร่อยมาก ขนมปังเกลือร้านนี้แนะนำเห็นแล้วแบบมันอร่อยสุดๆ เห็นเนยปะเนยเยิ้มๆ ความเค็มแบบปลาแรมปลาแรม ไม่เค็มจัด จะเล่าเรื่องตลกให้ฟัง เคยซื้อกลับไป แล้วอุ่นจนมันไหม้อะตรงเนี้ยเกรียมหมดเลย ยังต้องกินเลยค่ะ เพราะความอร่อย เสียดาย คือด้วยความอร่อยอ่ะ ยอมตัดตรงไหม้ออกแล้วกินก็ยังอร่อย อุ่นจนเกรียมนะ เขาลืม อุ่นแล้วลืม แต่อร่อยมาก แล้วยิ่งมากินที่ร้านนะ ยิ่งอร่อยเลย อีกเมนูหนึ่งที่ควรลอง มัทฉะลาเต้ มัทฉะร้านนี้ดีสุดๆ แต่เราสั่งหวานปกติ <laughs> เพราะเราติดหวาน เข้มข้นมาก อันนี้ signature ของเขาเหมือนกันนะ หลายคนติดใจอันนี้ เราก็เช่นกัน
นานๆทีมาครั้ง
ซื้อตุนซื้อฝาก ใครมาก็ฝากซื้อ
เติมเต็มวันดีๆที่สุด
ดีมาก ไปลุยงานต่อ อร่อยมาก จริงๆมันอร่อยแล้วล่ะนะ แต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้มากินที่ร้าน มีแต่ฝากเขาซื้อ เพราะไม่ได้ว่าง เวลามันไม่ได้กับเวลาเปิดปิด แต่ว่าวันนี้มา โอ้ย ดี จริงๆ ขนมปังดีมากๆ
mini honey toast ไอติมมะพร้าวร้านนี้เด็ดมาก อย่าลืมแวะ Amigo